ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรยุคใหม่นะครับ ผมอิ๊ดบ้านนาพาเลาะนะครับ เช้านี้ผมมาฉีดฮอร์โมนมันนะครับ มันก็เพิ่งได้เดือนกว่าพี่น้อง เพื่อว่าจะฉีดให้กินทั้งใบ กินอาหารทั้งใบครับ เพราะว่าฝน ปลูกปลายฝนครับ ฝนใส่ปุ๋ยบ่ทัน ผมเลยเอาฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนตัวใหม่ เพิ่นเอามาให้ฉีดแล้วก็เพื่อให้ดินร่วนดินชุ่ยนะครับ เดือนกว่าก็ใหญ่เติบพี่น้อง ฉีดมันแล้วผมยังสิไปฉีดบักพริกผมคือเก่า ก็คิดว่าปลูกจัก 6 เดือนนะครับ ผมก็สิกู้แล้วก็สิปลูกใหม่เดือนมิถุนากรกฎา ปีที่แล้วนะครับ มันไร่เศษๆ ก็ได้ 8 ตันกว่านะครับ ก็ถือว่าคุ้ม ได้สมควรเติบอยู่นะครับ 8 ตันกว่า นะพี่น้อง ผมสิฉีดฮอร์โมนบัดนี้ เหลือถังเดียวก็แล้วพี่น้อง เพราะว่าเมื่อเช้านี่มันอากาศมันมืดนะครับ มันสามารถมองบ่เห็น ผมก็เลย มองก็เฮ็ดช่องแจ้งขึ้นมานี่แหละครับ เอาพี่น้อง คันพี่น้องบ่ทันใส่ปุ๋ยเด้อนะครับ ฉีดฮอร์โมนหล่อเลี้ยงไปแล้วก่อน ให้กินฮอร์โมนไปทางใบนะครับ ต่างถ้าฝน รอฝนนะครับ เดือน 2 เดือน 3 นี่ หาฝนตกมากะ เฮาจั่งเอาปุ๋ยมาหว่านแล้วก็สาดกลบเลยพี่น้อง เอา ผมสิตั้งกล้องไว้พี่น้อง ผมฉีดฮอร์โมน ตอนแรกก็ข้านนี่หรอกพี่น้อง ข้านฉีดข้าน ย่างอยู่ตอนแรก แต่ไม่เห็นผลปีที่แล้วนะมันก็เลย นะครับฉีดฮอร์โมนเนี่ยปีกไก่ผมร้องเบิ่งบ่ได้ใส่ปุ๋ย มาฉีดฮอร์โมนเบิ่งก็ได้8 ตันกว่าก็ถือว่ามัน โอเคนะครับ สายนี่ขาดพี่น้อง สายถังขาดเดี๋ยวผม ซ่อมแป๊บนึง ใช้ทั้งฉีดผมขาด นะครับก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ้ง ฉีดเบิ้ง สายมันก็สีโดนเนี่ยมันก็ได้ขาด สายหนึ่งเกือบมันตกแตกเบิ้งหัน พี่น้องก็บ่งามมาได้ดอกพี่น้องก็ถือว่า ผมฉีด2 เทื่อนะครับฮอร์โมน นี่เทื่อ3ครับผม กันบ้างก็ อาทิตย์หนึ่ง6-7 มื้อผมก็มาฉีดเทื่อหนึ่ง กันเขามีภารกิจไปผมก็10 มื้อเที่ยวนี่10 มื้อครับเพราะว่าผม ติดงานศพคือเว่าให้พี่น้องฟังอ่ะล่ะครับ กันเขาฉีดดู มันก็สิบำรุงขึ้นไว้เขียวไว้ มันหนาแรงพี่น้องเขาก็ต้องเอาใจ จักหน่อยนะครับเขาต้องมัน ติดตามเพราะว่ามัน ตัวฝนสิตกห้อยลงมาเดือน2เดือน3เนาะ เขาก็ต้องฉีดฮอร์โมนกินทั้งใบ ครับ เอาพี่น้องฝาก กดไลค์กดติดตามไปเด้อคันพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ก็ได้นะครับช่องอิ๊ดบ้านนาพาเลาะ เอาสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ